안녕하세요 สวัสดีครับ เบิ่งลวดเหล็กลวดครับ มาลงมือนี่ อันนี้คือหม่องดัดเหล็กครับ เขาเฮ็ดอยู่ไสนี่เขาเฮ็ดหลังคาไสเก่ามันบ่มีเนาะ รถเหล็กมาจากคันมื้อนี่สองสี่หก เจ็ด แปดคันมื้อนี่รถเหล็กแปดคันมื้อนี่ มื้อวานนี่ก็มาลงแล้ว เจ็ดคันมื้อวานนี่ มื้อนี้มาอีกแปดเขาอัดเหล็กมาลงไว้หลายขนาด อันนี้ลงดัดเหล็กครับ ฝั่งทางนี้เขาเทปูนเมื่อวานนี่เทพื้น ฝั่งทางนี้สิเป็นหอพักครับ หอพักกับชิกตังกับ ออฟฟิศครับอยู่นี่ ชิกตังคือหม้องโรงอาหารครับ หอพักนี่มีอยู่สี่หอ ชิกตังอันหนึ่งออฟฟิศอันหนึ่ง ประมาณนี้แหละครับไซต์งาน 세종 ซัมโฮเกบันครับ ไซต์ที่สองของ 세종 ครับ ขอบคุณครับที่รับชมคำทำนี้ละ